สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทั้งอยู่ไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศหรือว่าทั่วทั่วโลกที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะ เอ่อมื้อนี้แม่เหมียวสิพามาทำเมนูนึ่งปลาค่ะนึ่งปลานิลค่ะแล้วก็ นึ่งผักแล้วก็ตำน้ำพริกปลาร้านะคะ แม่เหมียวยังเหลือบวบอยู่จ้าอยู่ในตู้นะคะเมื่อวานนี่กะย่ากะตัดมาให้เพิ่มอีกนะคะก็เลยจะมาทำหนึ่งปลาจ้ะ นี่ค่ะอันนี้ก็ลูกใหญ่นะคะตัดไปแค่ครึ่งเดียวแม่เหมียวก็เลยจะมาหนึ่งใส่ปลาเลยจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้แม่เหมียวได้ปลานิลนะคะปลานิลนี่เป็นปลานิลแช่แข็งนะคะซื้อมาจากช็อปเอเชียหรือว่าช็อปไทยที่แม่เหมียวมักเอิญนะคะแล้วก็ได้ใบแมงลักค่ะไปตามเก็บใบแมงลักในบ้านสวนอีกมานิดนึง กะใบบ่สวยแล้วจ้ะแต่ว่ากะพ่อได้กินหอมอยู่เนาะค่ะเนาะพ่อพ่อได้ตัดข้าวป่าไปอยู่ค่ะ นะคะ เอ่อมื้อนี้ตำ หนึ่งปลาแม่เหมียวนี่สิตำเป็นแจ่วแบบแจ่วพริกดิบนะคะแล้วก็เผาบักเขือเทศหรือว่าขั่ว หอมขั่วกระเทียมเฮาเนี่ยจ้ะตำแจ่วแซ่บๆกินนะคะ การนึ่งปลาของแม่เหมียวในมื้อนี้แม่เหมียวสินึ่งใส่ไอ้ถาดตัวนี้นะคะเพราะว่าแม่เหมียวต้องการจะซดน้ำหนึ่งปลาค่ะจะกินน้ำข้าวไรเบอรี่นะคะแม่เหมียวบ่มีข้าวเหนียวก็พอดีเลยจะได้ซดน้ำหนึ่งปลาไปน้ำจ้ะ นะคะเอาค่ะเดี๋ยวแม่เหมียวพาเขาสู่ขั้นตอนการทำหนึ่งปลาเลยนะคะแล้วเฮาก็จะ หั่นผักล่อปลาสุกจากนั้นก็ สิมาทำขั้นตอนคั่วพริกเลยนะคะ แม่เหมียวนำตะไคร้ใบบักกูดหรือว่าใบแมงลักลงพื้นก่อนนะคะเพิ่มความหอมให้ปลาจ้ะพอดีช่วงนี้ใบแมงลักเยอะนะคะก็เลยบ่เป็นหยังใส่ไปแม่เหมียวมักกินพร้อมนะจ้ะ นี่นะคะ ปลานี่แม่เหมียวหมักไว้นะคะหมักไว้นานพอสมควร นี่ค่ะ ใส่แบบนี้เลย พอเวลา พอเวลาปลาสุกนี่กะเพิ่นก็จะมีน้ำออกมาตรงนี้นะคะเนาะอ่าแม่เหมียวเอาเอาตะไคร้ใส่น้ำเรากันค่ะ แล้วก็แม่เหมียวโปะด้วยใบแมงลักเลยนะคะ ใส่ไปหมดเลยจ้ะ จะได้หอมๆ แล้วก็น้ำมักปลาแม่เหมียวราดเลยนะคะ อันนี้ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ชูรสใส่รสดีเฮ้าเนี่ยนะคะแล้วก็ตัดเกลือไปนิดนึงเพราะว่าเป็นปลาแช่แข็งนะคะเนื้อปลาเพิ่นค่อนข้างที่จะจืดจ้ะ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวแม่เหมียวเอาลงหม้อซึ่งเลยนะคะแม่เหมียวได้เตรียมไว้แล้วนะคะแล้วก็เปิดไฟกันเลยค่ะ นี่ค่ะ แม่เหมียวเอาลงตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาเลยค่ะ ปิดฝาแล้วเดี๋ยวแม่เหมียวนึ่งปลาไว้แบบนี้นะเรื่อยๆจนกว่าเพิ่นจะสุกค่ะระหว่างที่รอปลาสุกแม่เหมียวพามาหั่นบวบเลยจ้ะเราจะได้ไปล้างแล้วก็จะได้ทำพริกขั้นตอนต่อไปเลยจ้ะ แม่เหมียวใส่เป็นบวบลายก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าบวบลายนี่เพิ่นค่อนข้างนานกว่าหมู่ละ อ่าแม่เหมียวนึ่งหมดทั้งลูกเลยแล้วกันค่ะ จะได้จิ้มน้ำพริกน้ำเลยนะคะ นี่ค่ะทำชิ้นใหญ่ๆไปเลย บวบได้เยอะๆจ้ะแม่เหมียวนายจะใส่ลูกเดียวพอละค่ะ เดี๋ยวนี้เฮาเก็บใบพัดใส่ไข่ใส่หมูนะคะ นี่ค่ะ บวบแบบนี้พัดใส่ไข่ใส่หมูบ่เละนะคะ เพิ่นจะกรอบๆหวานๆจ้ะเดี๋ยวแม่เหมียวเก็บใบพัดใส่ไข่ใส่หมูเลยแล้วกันค่ะ ลูกเดียวนี่เยอะมากๆเลยจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวนึกอยากกินกะหล่ำจ้ะเดี๋ยวแม่เหมียวขอหนึ่งกะหล่ำนิดนึงค่ะ อ่าพอแล้วค่ะ แม่เหมียวใส่กะหล่ำชิ้นเดียวค่ะนึกอยากกิน เดี๋ยวแม่เหมียวเอาผักไปล้างก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะตอนนี้แม่เหมียวล้างผักเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะก็รอแค่ว่าให้ปลาสุกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนแม่เหมียวค่อยจะเอาผักลงไปนึ่งนะคะแต่ระหว่างนี้แม่เหมียวขอพาเข้าสู่ขั้นตอนการเตรียมพริกเลยจ้ะ ระหว่างที่รอนึ่งปลาสุกนะคะแม่เหมียวกับผ้ามาแกะหอมแกะกระเทียมกันเลยดีกว่าค่ะ จะได้เอาน้ำไปคั่วนะคะ มื้อนี้แม่เหมียวมีพริกขี้หนูนะคะพริกขี้หนูเอามาจากไทยมีความค่อนข้างที่เขียวแล้วก็ลูกอ่อนแม่เหมียวก็เลยแช่พริกแห้งป่นน้ำนะคะเพื่อที่จะให้มีรสเผ็ดค่ะ ก็บ่ฮู้ว่าจะกินเผ็ดได้บ่เนาะค่ะก็ทำให้มันออกเผ็ดจิ้มหน่อยๆเอา เพราะว่าถ้ากินกับหนึ่งปลานี่ต้องเผ็ดๆนะจ๊ะค่อยแซ่บ คั่วพริกสุกๆแล้วก็ ใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะแล้วก็ออกเปรี้ยวมะเขือเทศนะคะถ้าบ่เปรี้ยวมากอะแม่เหมียวเดี๋ยวบีบบักนาวเพิ่มจ้ะ มื้อนี้แม่เหมียวใส่หอมเป็นสองสีนะคะ หอมหัวแดงแล้วก็หอมหัวขาวนี่แหละค่ะต้นหอมที่แม่เหมียวปลูกในฤดูร้อนถ้าเฮาเหลือไว้ให้เพิ่นเป็นหัวเพิ่นก็จะเป็นหอมสองอย่างนี่แหละจ้ะหอมหัวสีแดงกับหอมหัวสีขาวนี่แหละแต่ว่าแม่เหมียวน่ะเก็บแต่ต้นไว้ค่ะ เพราะว่าถ้าหอมแบบนี้เฮาซื้อในห้างกะบ่แพงขนาดใดแม่จ้ะแต่ว่าถ้าเป็นต้นน่ะแพงในฤดูหนาวน่ะ แม่เหมียวก็เลยเลือกเก็บต้นไว้จ้ะ พอจังสีเฮาซื้อกินได้อยู่ ฝรั่งก็จะกินแต่หัวเนาะ เขาเจ้าบ่กินใบ คือแม่เหมียว อยู่บ้านแม่ย่าแม่เหมียวเราก็ห้อยไว้ข้างข้างผนังห้อยไว้ให้หัวล่อหัวมันแห้ง แล้วก็หัวล่อแม่เหมียวเรียกว่าแม่เหมียวกินใบ หอม อ่าเดี๋ยวแม่เหมียวเอาหอมกับกระเทียมไปล้างก่อนค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาหั่นนะคะ มื้อนี้แม่เหมียวใส่พริกขี้หนูสวนนี่แหละนะคะ เอามาจากไทยนะคะ พี่สาวปลูกเอง แต่ว่าเพิ่นบ่มีแดงปานใดจ้ะแม่เหมียวก็เลยเอาพริก เอาพริกแห้งใส่น้ำ แต่ว่าเผ็ดดีดีเลยจ้ะนี่พริกนี่แม่เหมียวล้างสะอาดแล้ว แล้วก็ผึ่งให้แห้งซับให้แห้งแล้วแม่เหมียวค่อยเอาลงช่องฟิตนะคะ เวลาจะทำกินแบบนี้บ่ต้องล้างจะเฮาจะเป็นน้ำแข็งนิดนึงนะคะ จะเป็นมีความแข็งเดี๋ยวเฮาคั่วๆไปเดี๋ยวเพิ่นก็อ่อนค่ะ จากนั้นก็มาหั่นหอมหั่นกระเทียมที่เฮาเตรียมไว้เลยค่ะ กระเทียมที่มีชิ้นเล็กแม่เหมียวบ่หั่นนะคะเฮาคั่วสุกได้จ้ะ แต่ถ้ามีชิ้นใหญ่แบบแบบนี้เฮาก็หั่นจ้ะ นี่หั่นกลางจ้ะ ใส่ไปเลยค่ะหลังจากนั้นก็หั่นหอมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปคั่วจ้ะ มะเขือเทศแม่เหมียวก็จะหั่นเป็นซี่นะคะ นี่ค่ะ พริกทั้งหมดของแม่เหมียวอยู่นี่แล้วนะคะ นี่เรากะมะเขือเทศแม่เหมียวก็จะใส่ย่างไปด้านข้างแบบนี้นะคะ โดยที่เราจะบ่ไปแตะต้องเพิ่น เราก็จะกลับด้านที่ละข้างนะคะ แต่ตรงนี้เราก็จะคั่วไปน้ำเลยนะคะ เอาเดี๋ยวแม่เหมียวเปิดไฟคั่วเลยจ้ะ ได้ยินเสียงเดือดบ่จ้ะหม้อหนึ่งปลาแม่เหมียวกำลังเดือดนะคะ แล้วก็ทั้งนี้แม่เหมียวก็จะนั่งรอหนึ่งปลาแล้วก็คั่วพริกไปเรื่อยๆนะคะ หม้อกำลังเดือดกำลังร้อนกำลัง มีควันอายขึ้นจ้ะ นี่ค่ะ เอาเดี๋ยวแม่เหมียวขอคั่วพริกให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็รอปลาให้สุก เดี๋ยวแม่เหมียวกลับมาให้เบิ่งกันค่ะว่าแม่เหมียวกลับมาให้เบิ่งจ้า ตอนนี้ได้คั่วพริกใกล้จะสุกแล้วนะคะมะเขือเทศแม่เหมียวก็กำลังนิ่มจ้ะใกล้จะถึงเวลาที่จะได้นำไปตำไปโขลกน้ำพริกแล้วนะคะ เดี๋ยวกับมะเขือเทศนิดนึงค่ะย่างมะเขือเทศนิดนึงนะคะ ถ้าแม่เหมียวใส่มะเขือเทศแล้วบ่มีความเปรี้ยวแม่เหมียวค่อยจะเพิ่มมะนาวนะคะมื้อนี้นึ่งปลากับน้ำพริกแม่เหมียวมักอยากกินเปรี้ยวๆจ้ะ แม่เหมียวกลับมาให้เบิ่งทางนี้จ้ะ แล้วส่วนปลาทางนี้มาเบิ่งกันค่ะ โอ้ย ปลาก็ได้เริ่มฮ้อนแล้วนะคะแต่ยังบ่สุกค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอนึ่งปลาต่อไปแล้วก็คั่วพริกให้เสร็จก่อนแล้วเราก็ไปโขลกน้ำพริกกันนะคะ ตอนนี้แม่เหมียวคั่วพริกเสร็จแล้วนะคะแม่เหมียวพามาตำแจ่วเลยค่ะ ตำน้ำพริกเลยเนาะรอปลาสุกจ้ะ นี่ค่ะแม่เหมียวได้เลือกพริกแยกออกไว้แล้วนะคะเมื่อกี้ โขลกพริกกันเลยค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นแม่เหมียวก็เอาหอมกระเทียม ที่คั่วสุกแล้วลงเลยนะคะ โขลกต่อให้ละเอียดเลยจ้ะ นี่ค่ะ แม่เหมียวบ่เอาละเอียดเยอะนะคะเอาเอาแค่แตกๆนะคะแล้วก็จากนั้นแม่เหมียวก็ลงมะเขือเทศเลยค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวใส่ความเปรี้ยวด้วยมะเขือเทศนะคะแต่คิดว่าน่าจะบ่เปรี้ยวแม่เหมียวจะใส่ มะนาวพร้อมนะคะอ่า อันดับแรกแม่เหมียวใส่บักนาวไปซีกหนึ่งก่อนค่ะถ้าบ่เปรี้ยวเดี๋ยวแม่เหมียวเพิ่มอีกนะคะแม่เหมียวปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ มื้อนี้กินเป็น น้ำพริกน้ำปลาร้านะคะใส่เป็นน้ำปลาร้าขวดคือเก่าจ้ะแล้วก็ใส่เป็น น้ำปลานะคะ แล้วก็ใส่ชูรสนะคะ ชูรสนี่คือเก่านะคะไผบ่มักบ่ต้องใส่เด้อนะคะจากนั้นก็ เมื่อกี้แม่เหมียววิ่งออกไปเก็บ ผักชีหอมนะคะเพื่อที่สิมาหั่นใส่น้ำพริกให้เพิ่นเพิ่มสีสันและก็ความหอมอีกนิดนึงค่ะ ผักชีหอมก็เริ่มแก่แล้วนะคะแต่ก็ได้คือเก่าจ้ะ นะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอซิมนิดนึง อืมขอเติมปลาร้านิดนึงค่ะ น้ำปลาจ้ะ แล้วก็มะนาวอีกซีกหนึ่งค่ะ ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ นี่เหมียวตักน้ำพริกใส่ถ้วยเลยนะคะ เสร็จแล้วจ้า น้ำพริกปลาร้าของแม่เหมียวจะเอาไว้ทากินกับนึ่งปลานะคะ แต่ว่าตอนนี้ขอเคลียร์พื้นที่แล้วกลับขึ้นไปเบิ่งนึ่งปลากันก่อนจ้า แม่เหมียวตำน้ำพริกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนึ่งปลากันเลยค่ะ ว่าเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะ แม่เหมียวได้นึ่งปลามาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะ แม่เหมียวจะนึ่งผักเลยแล้วกันค่ะ ข้างล่างพื้นที่หน่อยนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวเอามานึ่งอีกซึ่งหนึ่งแล้วกันค่ะ นี่ค่ะ พอตำน้ำพริกเสร็จแล้วรู้สึกว่าหิวข้าวแล้วค่ะ <laughs> ขอหนึ่งแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นแม่เหมียวขอปิดฝาไว้แล้วก็รอให้ปลาสุก จากนั้นเราค่อยมาเบิ่งนะคะ ว่าเป็นตาแซ่บบ่จ้า ได้เวลากลับมาเบิ่งนึ่งปลาแล้วค่ะ ตอนนี้รวมๆแล้วแม่เหมียวนึ่งมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะทั้งผักทั้งปลามาเปิดเบิ่งกันค่ะ ตอนที่หนึ่งผักนะคะแม่เหมียวได้มาเปลี่ยนถาดผักลงด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะให้ผักสุกเร็วนะคะ เพราะว่าปลาสุกแล้วค่ะเบิ่งเลยค่ะ นี่ค่ะปลาของแม่เหมียวจะสุกแล้วนะคะ ด้านล่างนี่ก็เป็นผักค่ะ สุกแล้วนะคะ หอมหอมหอมค่ะ เอาแม่เหมียวจะพาจัดถาดกันเลยจ้ะ เดี๋ยวแม่เหมียวพาจัดถาดเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ร้อนนิดนึงแต่ว่าเป็นอย่างแม่เหมียวชินแล้วค่ะ ร้อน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 นะคะ จากนั้นแม่เหมียวก็จะเอาผักมาใส่ถาดเลยนะคะ นี่ค่ะ ผักมาเก็บผักมาใส่ถาดเลย ผักหนึ่งนี่เพิ่นจะบ่ค่อยชุ่มน้ำอ่าเหมือนกับผักอ่าต้มนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังก็ได้คือเก่าจ้ะ เมื่อกี้มีพริกอยู่ในตู้นิดหน่อยแม่เหมียวก็เก็บมาใส่น้ำนะคะ เนี่ย บวบ ตอนนี้ นึ่งปลาแม่เหมียวเสร็จแล้วค่ะ จัดใส่ถาดเรียบร้อยแล้วนะคะข้าวที่หุงไว้ก็สุกแล้ว ไปค่ะ ไปกินข้าวนำกันนำแม่เหมียวค่ะหนึ่งปลาฮ้อนๆหนึ่งผักฮ้อนๆแล้วก็น้ำพริกปลาร้าแซ่บๆจ้ะ คลิปนี้แม่เหมียวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆไปในเด้อจ้ะแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ ไปค่ะ ไปกินข้าวกับแม่เหมียวกันค่ะ หิวแล้วจ้า